ข้าขอนบชนกคุณ ชนะนี้เป็นเค้ามูล ผู้กอบนุกูลพูน ผดุงจวบเจริญวัย ฟูมฟักทะนุถนอม บ่บำราศนิราศไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตราดทนระคนทุกข์ ถนอมเลี้ยงฤดูวาย ปกป้องซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนักชนกคุณ ชนะนี้คือภูผา ใหญ่พื้นพสุนธรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทด จะสนองคุณานัน แท้บูชไนยอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
เป็นเด็กดี เป็นคนดีของสังคมนะลูก